สบายดีทุกคนสบายดีกันยามสวยๆเนาะตอนนี้ก็มาพบกับน้องลี่ที่ซองลี่สาวลาวล้องชานเนาะทุกคน ตอนนี้น้องลี่จะพาทุกคนไปเบิ่งพิธีการเยาเฮือนของชนเผ่าม้งเนาะซึ่งเป็นอันเฮือนหลังที่น้องลี่ไปถ่ายเมื่อวานนี้เนาะเป็นเฮือนที่อ่าพ่อเสี่ยวของเพิ่นเฮ็ดพิธีขึ้นเฮือนใหม่เนาะแล้วมื้อนี้เพิ่นสิไปเยาเฮือน เพื่อเอิ้นขวัญลูกหลานให้มาเบิ่งมาอยู่ในเฮือนหั้นเนาะแล้วก็อ่าเป็นการเบิ่งดูหมอเนาะเดี๋ยวทุกคนไปเบิ่งไปติดตามเบิ่งเลยเนาะว่าอ่าพิธีการเยาเฮือนของชนเผ่าม้งหั้นจะเป็นแนวใดน้องลี่ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะเห็นเพิ่นเยาตั้งแต่แปดโมงพู้นเนาะแปดโมงเช้าจนมาฮอดตอนนี้หนึ่งโมงแล้วเพิ่นยังบ่เช้าเนาะแล้วก็เพิ่นหั้นจะเยาจนกว่าเอิ้นขวัญลูกหลานหั้นมาเฮือนหมดเลยเนาะแล้วเพิ่นจึงสิเซาเนาะจักโมงก็อย่าเนาะแล้วแต่เลยคันบ่มาก็บ่ได้เซาเนาะมาแล้วจึงได้เซาเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งพิธีการเยาเฮือนของเพิ่นเลยเนาะเฮือนก็บ่ได้กันไกลกันดอกเนาะอยู่นี่แหละใกล้ๆนี่ไปเลย นี่ทุกคน พิธีนี้เป็นพิธีที่ต่อจากเมื่อวานนี้ คือเฮาขออนุญาตเพิ่นแล้วเนาะ
มันยัง
家里老在那老比心，都在某上就在某腿，开到在某川，过了某上路海南东北上路了，巴里家啦罗都上，这老啦北路家啦年路东，这里家啦南路上北路阳，家路东路南南路东路西路东路山，来人来人。山路山里去大山木一花，老大起楼到给木一刷，
เบิ่งอยู่นี่ก็ได้สิ นั่งอยู่นี่ได้
家路大起楼到山就呀，
เป็นหยัง บ่เคยเห็นจักเทื่อน่ะ
哎你用那路山路长，大浪的山，
เออ น้องสาวเจ้า
山路的老人来虎头姐姐，过了木头的城道啊东哈，我的山啊到啊路，在路上我路上的在那门口。我用家啦大家啦也靠住，我用高楼大家
เอ็ดบอลเพิ่มอ่ะเสี่ยว
也靠我，
เอ็ดบอลเพิ่มอ่ะ
我用家楼大家啦山高啦给满头，大家啦啦给住头，
เจ้าแก้งเลยเอ็ดบอลเพิ่มอ่ะ
来楼大家啦啦头头给木高路。
他妈我妈妈我了，给他我我开，给他他我我我我我，好，好，哎，对那个抓了蛋菜哦，谁？你来用家伙，家我来赌货，路多长了这个，用来个地带，被妈妈在抓到多给他的，哦，赶紧东主老飞呀，将来给人呢，东主奶奶，东主东主起来个这个人，哎，他嘎飞到人，要人在后上给给过来高堂给上老的，才能抽拉破。要人家楼飞就人到上面路，家楼飞就在木城密马山，在我对外地楼给你家年你过，要路多少给多有，要没路在路娘没路娘老路娘哟，没在人在这做进度，在高中大多一给马路开当当中。大家都家老子，都家木老公，
เกี่ยวเล่นบ่เป็นก็มีเนาะ
家有我一抓家木翻到给木翻头，大家哎，哎，别干这若干多若干多若多呀，呀嘛应对，呀呀多呀嘛应对的哈，
บ่คือหมอมนเนาะ เบิ่งเบิ่งอยู่ทางนี้ล่ะ
这怕不完那多得也得到的是啊，
เบิ่งเทเหือนนี่นะ
呃，这样真要独立跑这个是，哎。家己让人来后大的人，后大来古来高爬，等这来古人草浪高头大树来高，
หมอหมอมนนี่ล่ะ แบบว่า ดูหมอเนาะ
拉这里家来你他妈旁庄，
คือดูหมอเนาะทำไม่ลาบงเนาะ
他来他。
ได้เฮาว่าบ่
我我
ที่บ่ได้ใจประเดิม
检查他这个耶，
อืม
要让他去，
หาเงินเพื่อได้แล้วจ่ายไปเรื่อยๆบ่อยู่นำเฮาเท่านั้นนะ
要让他去，是把不能去的呀，这给你们来。
เออ
มันเขาต้องได้เฮ็ดนี้
家给到人来
เออ
เออเฮาเฮ็ดนี้แล้วแล้วคือว่า
不着的我打来不来搞开他来东开罗，
เจ้าหาเงินก็ได้เงิน เอามาบ่มีบ่อนจ่ายประเดิม
嘎开我嘎开他
อืม
เออ
开来罗，
ที่ผ่านมาหาได้เงินมาคือว่า
该从王抓了抓几个小猪
ได้นี่แหละจ่ายนี้ ได้นี่แหละจ่ายนั้นนะจ่ายมาเรื่อยนะ
抓里呀，这下
อืม
บ่มีบ่อนเมียนไว้เฮานะ
里呀，到罗该从王抓了下几个
เออเออ
แบบนั้น
小猪
แล้วมาเฮ็ดอันนี้เนาะ
开大猪毛，
เออเฮ็ดนี้
开大猪腰
อืม
高路那比路头，
ว่าหาเงินก็บ่ได้ให้เด็กก็บ่
เออเออ
高路那
ได้ละเอาหมอ
เออ
大人头
เยานี่มา
เออเจ้า
干头，
เย้าเนาะ
เออมายาว
高路那西部路
เพื่อหาเงินหาคำได้
เออเออ
高了大西部
อยู่ดี
นั่นแหละ
路头，
มีแหงได้
อ่าเจ้า
ดูหมอเบิ่ง
嘿，
ทางลูกทางเต้าเออก็สุข
หมดทุกคน
嘿，
คน
มันเป็นน้ำผู้เด้อ
嘿，
อ่า
啊，
โชค
มัน
刚才
ชะตา
เป็นผู้
地方，
บ่ดีเนาะ
เจอ
这话话刚才就这个些了。
และ เรื่องพวกนั้น
大别要人大户那西去，我家来姑娘弄来主公嘛，做头就该人话，
เห็นแล้วนี่แหละว่า สมมุติว่าเฮ็ดจิตใจเฮาดีเลยเจ้าเห็นในใดก็ได้หมด สนา เออ
ขึ้นเฮือนใหม่แล้วแล้วจังเอ็ดมาแนวนี้
这来该人公嘛，手这民主嘛，这来别人要来这头，
โอ้ตัวนี้ คือมันไม่นี่หมดเลยจะเฮ็ดอันนี้
เออ
นี่จะแล้วแล้วเลย
这里下来了地嘛
แล้วเลยปี
อืม
เออ
路，
นี้เนาะ
แล้วหมด
给忙飞忙抓抓叫几个手人啊，加几个手
ตัวหมูหัน ตัวหมูหันเอามาช่วยพี่เฮือนเนาะ
เออ
多，抓几个木一块，
มันช่วยไปเลย สมมติว่าทางครอบครัวเขามีเท่าไหร่มันนั่งเขาแล้วตุ้ม
一这能够人他人他就走，走路啊让路啊，走路啊让路，
เขาเชื่อคำมา ออมให้หมด
เอาไฟหันมา
走路
เออ
อ้อม
啊
เออออมให้หมด
路啊，这有马的他一他，
เอาไฟยาขาเหรอ ยาขาหันเด็ด
也到头到老嘛的那都那家，大人风了走民主他，
เอออันนี้ขาดใช่ไหมมันเฮ็ดลองมานี่แหละ สิกามเลย
เออ
กามคือ
大路头路上，我都家来到干，够端把来做的，做了个一个能够人，人老路到了路年路路都家路年都家路在，没多少人在人是做这路，在木头把马抓，
อยู่บ้านเขาก็เอ็ดหันนะอยู่หันแล้วมัน มีสองคนเห็นเป็นนะ
姐姐马头把村到老酒，大大白给天路，路了都头米路，老
มีผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่ง
ส่วนตัวนี้ก็แม่นหมูตัวที่เพิ่นจะเอามาอัน
头东拉跟一家白人跟走，老头走路路
เลี้ยงผีเฮือนเนาะ
一点都白人拉拉都这个大白给天路，路了都头米路。
หมูตัวนี้
ผู้นั้นลูกสาวลาตัวนั้น
头路也好搞弄个。
ล้างค่ะ คันแม่ล้างของเขาแล้วแม่
这个
เอาตัวบามาเอ็ด
呀家呀嘛人家有，
เอาตัวบามุทะเรื่องหัวร้อนนั่นนะ
呀家呀嘛人家得到，
นั่นก็เสียหมูตัวบามาเสีย
呀家呀嘛人家得好，
นั่นแหละที่
เอาเด็กเออเสื้อ
家里呀，
กรรม
俺老多娘，
เออเสื้อเป็นห้อยห้อยนะ
俺娘没走无呀老早老多，
แล้วก็เอ็ดเป็นบ้างแล้วก็เฮินกัน
俺老早老多走俺娘，
เรา
老子老老，
เราลูก
就们大家真情发个伢生，就们大爷罗发个伢里喽喽，
cho rồi
好，
bây giờ một kia.
好。
这真着他啦，
โอ้ควรมาละ
我你喜欢
เออ
ควรมาเนาะ
这真着了，
เพิ่นเอาอันนี้มาให้กับแปลว่าขวัญมาละ
做头做大，
เออ เอาไปเมียนอยู่บ่นอน
哪里啦啦，白酒能就在我跟你走的，念了念叫谁了谁了谁叫不叫太。
อยู่ดีมีแฮงหาเงินหาคำก็ได้
นี่ทุกคนตอนนี้เราออกมาจากไหนแล้วเนาะ เพราะว่าฮีตของประเพณีเพิ่นยังดนเนาะ แล้วน้องลีจะได้ไปโรงเรียนแล้วเนาะ นี่แม่นเจ้าของเฮือน
เออ มันจะคงเพื่อนแหละ
เอ็ดอันนี้แล้วแล้วแล้วเลยเนาะ
เอออันนี้แล้วแล้วอยู่สบาย
เออ
อ่าอยู่สบาย
อยู่สบายเนาะ
เออสบาย
หาเงินหาคำก็ได้
เออ
เออเออเขาก็ได้เพื่อนก็เออเพื่อนมือ
บ่
เออ
นั่นแหละ
อันนี้เพิ่นเอาเฮ็ดอันเดือนี่ทรายตัวนี้
อันนี้นี่ว่า
อืม
นี่หลังจากอันเห็นแล้วแล้วเขาสิใส่นี้
ตัวนี้ เออ
กลางผี
เออ
เออกลางผีบ้านผีเข้ามาเฮือน
หลังจากที่เพิ่นเหยาอันนั้นเอิ้นว่าเหยาอ่ะ
เออเจ้า
เออ อันเพิ่นเอ็ดอยู่ไหนหันเอิ้นว่าเหยาเนาะทุกคน หลังจากที่เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นก็สิเอาอันนี้ไปห้อยใส่แบบนี้เลยเนาะ ห้อยใส่แบบนี้เพื่อว่ากันผีเนาะ
เออนั่นแหละ
อ่าเข้าใจเด้อเจ้าเด้อ
อ่า
เมื่อก่อนเด้อ
เออถ้าว่าบ่ได้ไปก็มา
เออ
ดูต่อ
เออ คือเพิ่นก็แบบเฮ็ดฮีตของเนาะ หลังจากที่เฮ็ดขวัญแล้วแล้วเพิ่นก็เฮ็ดฮีตของเพื่อให้อยู่ดีมีแรงเนาะ แล้วก็แบบอันตัวที่เพิ่นยาวอยู่หั้นก็แม่นอันการเบิ่งอันเด้อก็แม่ การเบิ่งการดูหมอเนาะ
ดูเบิ่ง ดูหมอ
การดูหมอแล้วก็
ว่าครอบครัวสิอยู่เย็นเป็นสุขบ่หรือว่าอันสิร่ำสิรวยไปหน้าบ่หั้นนะแต่ละคนนั่นน่ะ
อืม แล้วก็เฮ็ดให้อันหาเงินหาคำได้เนาะ แบบหาได้มาแล้วก็แบบบ่ให้มีรายจ่ายไปในทางอื่นเนาะ ใช่ไหมเนาะ
เออแม่นละ
นี่เอารถมาก่อน ฮีตของประเพณีเพิ่นก็คือเพิ่นยาวมาแต่จักโมงแม่
แปดโมง
เพิ่นยาวมาแต่แปดโมงจนตอนนี้มาฮอดหนึ่งโมงแล้วเนาะ แต่ฮีตของประเพณีเพิ่นยังบ่ทันแล้วเทื่อเนาะ เพิ่นจนเฮ็ดไปจนสิค่ำเลยเนาะแม่เนาะ
อืมแต่ว่าหมอหมอมาเจ้าก็ได้จ้างอีกได้หั่นน่ะ
เออก็แบบเราได้มนต์เพิ่นมาบ่แม่นจ้าง
เออ
เราได้มนต์เพิ่นมาเฮ็ดฮีตของให้ก็คือคนลาวนี่แหละเนาะ เราสิไปหาหมอดูเราก็ได้ไปมนต์เพิ่นมา แล้วก็ให้น้ำจิตน้ำใจเพิ่น แล้วก็อันการยาวเฮือนนี่ก็สิบ่ได้บ่ได้เป็นทุกคนได้ทุกคน เป็นอ่าเฉพาะคนที่เรียนเนาะ ก็คือแบบเป็นหมอดูคือคนลาวนี่แหละเนาะ หมอดูหมอเดาหั้นก็บ่ได้เป็นทุกคนเนาะ ก็เป็นแต่คนที่เรียนเนาะ นี่ก็เป็นความเชื่อของไผของลาวเนาะ แล้วก็ ฮีตของเพิ่นหั้นจะเฮ็ดจนว่า อ่า ขวัญเพิ่นจะเอิ้นขวัญเนาะจนว่าเพิ่นจะเอิ้นขวัญมาเฮือนจนว่าครบทุกคนภายในครอบครัวเนาะถ้าอ่า ถ้าขวัญขวัญอ่าไทเฮือนหั้นบ่มาก็คือบ่ได้เซาเลยเนาะเยาตั้งแต่ตอนเช้าจนฮอดตอนแลงเลยเนาะทุกคน การเยาเอิ้นขวัญมาเฮือนเนาะพิธีเพิ่นก็ประมาณนี้เนาะหลังจากเฮ็ดเยาตัวนี้แล้วแล้วเพิ่นก็จะเอาหมูตัวที่น้องลีถ่ายให้เบิ่งอ่าข้างหน้าเนาะเอาไป ตัวนั้นจะเอาไปแบบให้เอาไปให้ผีเฮือนเนาะเอาไปบูชาผีเฮือน แล้วก็หลังจากนั้นเพิ่นก็สิอ่าเฮ็ดพิธีกรรมต่างๆของเพิ่นหั้นแหละเนาะน้องเดียวน้องลีจะบ่ได้ถ่ายต่อไปแล้วเนาะถ้าโรงเรียนบ่ได้เข้าก็คือสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะแต่มื้อนี้โรงเรียนน้องลีเข้าแล้วก็เลยสิกลับไปโรงเรียนก่อนเนาะเลิกโรงเรียนมาแล้วก็มาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเลย เดี๋ยวคลิปนี้น้องลีก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะทุกคนนั่นก็คืออ่าพิธีทางศาสนาผีเนาะเป็นอีกศาสนาหนึ่งที่อยู่สปปลาวเนาะทุกคน นี่ก็ขึ้นกับความเชื่อของไผของเราเนาะเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคน เจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย